เมื่อคืนนี้นะครับ เวลาสักประมาณตีสองตามเวลาประเทศไทย ผมนี่ก็ยังไม่ได้นอนหลับอะไรนะเพียงแต่ว่านอนดูหนังนะนอนดูหนัง กว่าหนังจะจบเนี่ย ตีสามกว่าๆก่อนจะนอนนะฮะก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คโอ้โหเจอข่าวใหญ่นะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดตัวไบรอันเอมเบอร์โม อย่างเป็นทางการนะฮะ Official เรียบร้อย ชูเสื้อหมายเลขสิบเก้านะครับก็เป็นหมายเลขเก่าของนักเตะดังๆหลายคนนะครับยกตัวอย่างเช่นนิกกี้บัต ดไวท์ยอร์กอ่าแดนนี่เวลเบกนะครับโดยไม่เว้นแม้แต่ มาคัสแรดฟอร์ดเจ้าของสถิติยิงประตูได้เกมไหนเนี่ย ผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามไม่เคยทำคลีนชีทได้สำเร็จโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็น สถิติที่ โหดเหี้ยมและน่าสยดสยองยิ่งนักนะครับแล้วก็มีมีอีกหลายๆคนนะฮะที่สวมใส่หมายเลขสิบเก้า เมื่อคืนนี้เอมเบอร์โมก็ ชูนะเสื้อหมายเลขสิบเก้ายืนยันนะครับว่าสวมใส่หมายเลขนี้อย่างแน่นอนแล้วก็มีการถ่ายภาพนะจดปากกาเซ็นสัญญากันห้าปี บวกออปชั่นเพิ่มนะฮะขยายอีกหนึ่งปีค่าเหนื่อยก็ไม่ได้เป็นที่เปิดเผยแต่คาดว่าคงไม่ได้รุนแรงอะไรก็คงจะเป็นไปตามข่าวนั่นแหละนะครับก็ เท่ากับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ แผนกเกมรุกนะฮะสร้างตัวสร้างสรรค์ โอกาสนะครับในตำแหน่งหมายเลขสิบเนี่ยเป็น double ten เลยสองคนก่อนหน้านี้ก็เป็นมาเตอุสคุนยาแล้วก็ตามมาด้วยมหากาพย์สี่สิบแปดวันอย่างไบรอันเอมเบอร์โมนะตอนนี้ก็ขาดเท่ากับว่าในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ตอนนี้สองก่อนหนึ่งเนี่ยครบแล้วบรูโน่แฟร์นันด์ก็อาจจะถูกขยับถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะส่วนยอดนะยอดมงกุฎ <laughs> ยอดผังการเล่นนะฮะยอดตรงตรงหนึ่งเนี่ย ตำแหน่งหัวหอกตัวเป้า นี่คือเป้าหมายต่อไปนะครับนี่คือตำแหน่งต่อไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย กำลังจะไล่ล่าซึ่งก่อนหน้านี้ ก็มีข่าวนะกับผู้เล่นมากมายหลายคน ก่อนที่จะค่อยๆตัดออกไปทีละคนเลียมดีแลบนี่ ถูกตัดออกไปก่อนเลยนะครับตามมาด้วย วิกตอร์เยเคเรสที่เขาเลือก อาร์เซนอลนะครับอยากจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วน วิกเตอร์โอซิเมนนะครับก็กำลังจะ ลงเอยกับทีมใหม่นะก็ ไม่ได้ย้ายมาแมนยูตามข่าวลือส่วน ส่วนที่มีข่าวบ้างประปรายนะครับมีชองฟิลิปมาเตต้าก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร เคยมีข่าวมาแรงกับโอลี่วัตกินส์นะครับก็เงียบไปแล้ว ทั้งๆที่ศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่าเนี่ย เป็นกองหน้าที่ผมชื่นชอบเป็นการพิเศษนะเป็นชื่นชอบเป็นพิเศษเลยแต่ก็เงียบอีกนะครับ แล้วก็มีใครอีกอะ เจมี่วาร์ดี้ <laughs> ก็อายุคงจะมากเกินไปนะเป็นส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นการเคาะหมาให้กะลาดีใจซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ได้มีข่าวจริงๆจังๆอะไรมากมายรวมถึง เคสล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนของ นิโคลัสแจ็คสัน <laughs> ขวัญใจนะขวัญใจของ กองเชียร์สิงห์บลูนะของพวกบลูอาร์มี่เขาโอ้โหเขาอยากจะให้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจจะขาดนะครับก็ ต้องรอดูกันต่อไปที่แน่ๆเมื่อวานนี้ข่าวกองหน้าคนใหม่ที่มาแรงนะครับที่มาแรงที่สุดณปัจจุบันเนี่ย จะเป็นใครไปเสียไม่ได้นอกจาก เบนจามินเซสโก หัวหอกทีมชาติสโลวีเนียของ อาแบลาซิกแห่งบุนเดสลีกาครับ อยู่ๆนักเตะผู้นี้ก็เป็นข่าวกับแมนยูทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวแล้วนะครับแต่มันมันแบบมันประปรายมันไม่ได้จริงจังมันไม่ได้เข้มข้นอะไรมาก แต่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับโอ้โหมันมันเริ่ม มันระดับความ จริงจังเนี่ย มันสูงขึ้นเรื่อยๆตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมันไม่เคยมีข่าวคือมันเคยมีข่าวกับอาร์เซนอลนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นคู่แคนดิเดตของวิกตอร์เยเคเลสเลยที่อาร์เซนอลเขาจะเลือก เข้าไปเป็นศูนย์หน้าของทีมตัวเองปรากฏว่าเขาไปเลือก หัวหอกชาวสวีเดนของ Sporting Lisbon นะครับตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเบนจามินเซสโก อยู่ว่างๆนะยังอยู่กับอาร์แบลาซิกเหมือนเดิมแล้วก็ ไม่ได้มีข่าวกับทีมไหนมากมายเป็นพิเศษอะไรนะครับ ระดับความเข้มข้นของเซสโกเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจอย่างที่บอกจนกระทั่งนะฮะมาถึงบางอ้อ <laughs> บางอ้อนี่ไม่ใช่อยู่แถวบางพลีบางขุนเทียนอะไรแบบนั้นนะบางอ้อคืออ๋อเข้าใจแล้วนะเข้าใจเลยสัตว์นะฮะก็คือ พี่เฮียวีโกอะนะผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายตัวผู้เล่น นะเขา เขาเขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่า ผู้อำนวยการฝ่าย จัดหาฝ่ายสรรหาผู้เล่นของทีมปีศาจแดงนะครับ ชื่อมิสเตอร์คริสโตเฟอร์วีเวลนะจำชื่อเขาไว้มิสเตอร์คริสโตเฟอร์วีเวลนะครับเขามีความสนิทสนมมีความคุ้นเคยกับ เบนจามินเซสโกมาก่อนอ่าพูดง่ายว่าเหมือนรู้จักกัน เหมือนมีความ เหมือนมีความสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยใช้ connection ตรงเนี้ยติดต่อกับ เบนจามินเซสโก้ดูแล้วนะเหมือนประมาณว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนเนี้ยล็อกเป้าไปที่เบนจามินเซสโก้คนเดียวเลยเรียบร้อยเคยดูหนังไหมเครื่องบินขับไล่อ่ะนะฮะหรือ ยู เอฟ โอ อ่ะเวลามันไล่ล่ากันใช่ไหมฮะไอ้คันหลังมันตามคันหน้าอยู่มันล็อกเป้าพอล็อกเป้าเสร็จมันจะกดปุ่มนะครับพอกดปุ่มปุ๊บจรวด missile มันก็จะพุ่งออกมานะฮะพุ่งไป ชนวิ่งเข้าใส่นะครับ คู่แข่ง <laughs> พุ่งเข้าใส่ไอ้เครื่องบินคันหน้าระเบิดตู้มไอ้สัตว์เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยนะก็ประมาณนั้น ล็อกเป้าไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ค่าตัวอ่ะทีนี้มาพูดถึงค่าตัวจำได้ไหมครับตอน ที่ทีมปืนใหญ่เนี่ยโอ้ยออกอาการอยากจะเอานะ ตอนนั้นเนี่ยนะครับเขามีการประเมินค่าตัวกันไว้ มหาศาลถึง เก้าสิบสาม ล้านปอนด์ประมาณนั้นเลย เก้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ เก้าสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งโอ้โห แม่งเป็นราคาที่มันหนักหน่วงเกินนะเป็นเป็นราคาที่แบบ มันเหมือนจะเกินเอื้อมเหมือนจะเกินที่จะไปแตะต้องได้แต่ก็มีข่าวตามมาว่าไอ้ไอ้ค่าตัวเก้าสิบสามล้านปอนด์เนี่ย แลปซิกเขาไม่ได้เป็นคนตั้งนะเขาไม่ได้เป็นคนตั้งสื่อไปคาดการณ์กันเอาเอง นะครับก็ก็ประมาณนั้นคือจริงๆอ่ะถ้าจะซื้ออ่ะสมมติถ้าอาร์เซนอลจะซื้อหรือถ้าแมนยูจะเอานะบ้างเนี่ย ผมก็มองว่าไม่น่าจะถึงเก้าสิบสามล้านปอนด์นะครับแต่อ่าแต่มีแต่ แต่มันก็ไม่น่าจะต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบล้านปอนด์ ก็ตีไปสักประมาณแปดสิบล้านปอนด์โอ้โหแมนยูเพิ่งโดนคุณย่าไป หกสิบสองจุดห้า มาโดนเอมเบอร์โมไปอีกเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ <laughs> นะแต่ตอนเนี้ยมันก็ดีอย่างคือสามารถที่จะ ปลดปล่อยมาคัสแรดฟอร์ดออกจากทีมไปได้นะฮะลดแบ่งเบาภาระในการจ่ายค่าเหนื่อยลงไปนี่โขเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะมันก็ต้องเอาคือคือแมนยูอ่ะถ้าเอาตรงๆนะถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงถ้าอยากจะดีขึ้น ถ้าอยากจะได้อันดับที่มันสูงขึ้นถ้าอยากจะพุ่งชนความสำเร็จอ่ะ มีเอมเบอร์โมมีกุนย่ามันยังไม่พอนะฮะเพราะว่าหน้าเป้า มันก็มีให้ใช้แค่ไอ้กุเรจราจรรัดมุทฮอยลุนกับอาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซี่เท่านั้นเอง นะครับเกมรุกมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นตัวจบสกอร์ นะครับมันต้องมีความเฉียบคมมันต้องมีความเด็ดขาดด้วยเพราะฉะนั้น นะ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องลงทุนมันก็ต้องยอมวอดวายเข้าใจไหมเออ นะพูดถึง เบนจามินเซสโก้นะครับถามว่าเอาแล้ว ฝีเท้าคุณภาพความสามารถเนี่ยมันมันคุ้มกับราคา มหาศาลระดับแปดสิบล้านปอนด์ไหม พูดถึงนักเตะคนนี้นะครับอายุยังน้อยนะเพิ่งยี่สิบสองขวบเอง เท่ากับ รัฐมุทฮอยลุนนั่นแหละ นะครับผมเนี่ยเข้าตามาตั้งแต่เมื่อสักประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ย ยังเป็นดาวรุ่งอายุ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเล่นอยู่กับ Red Bull Salzburg นะทีมเดียวกับ เออร์ลิงฮาลันนั่นแหละพูดง่ายๆว่าเขาก็มาต่อจากเออร์ลิงฮาลันมาเป็นศูนย์หน้าคือไอ้ทีมซาลซ์บวกเนี่ยเขาทีมจอมปั้น <laughs> จอมปั้นศูนย์หน้านะครับเขาก็มาต่อจากไอ้ ฮาลันน่ะที่ย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์นะเซสโก้ผมเห็นเขาลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเฮ้ย ฟอร์มมันเข้าตาดีว่ะ ไอ้ไอ้หนูสิงนักเตะผู้นี้รูปร่างแม่งสูงใหญ่บึกบึนแข็งแกร่ง นะฮะเล่นกองหน้า ดูมีความดุดันมีความกระแทกกระทั้น นะครับมีความก้าวร้าวไอ้แค่ไม่ใช่ก้าวร้าว นะฮะก็ดูแบบเออเฮ้ยเข้าตา ตอนนั้นน่ะคิดเลยนะเคยเขียนด้วย เคยเขียนลงเป็นคอลัมน์เป็นข้อเขียนเลยจำไม่ได้ว่าลงในหนังสือพิมพ์ หรือลงใน แฟนเพจนะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยน่าสนใจนะแมนยู น่าจะส่งแมวมองแมวซุปแมวมองไปดู นะครับแล้วก็ซื้อมาปรากฏว่า มันก็ เงียบหายไปนะครับฟอร์มการเล่นของเซสโก้ไม่ได้ว่า ถึงขนาดเปรี้ยงปร้างต่อเนื่องอะไรมากมายอย่างไรก็ตามนะครับจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะเมื่อสามฤดูกาลก่อนเนี่ย หัวหอกทีมชาติสโลวีนีพูดอ่าสโลวีเนียนะฮะผู้นี้ ยิงได้สิบแปดประตูในทุกรายการแล้วก็ถูกทีมพี่ใหญ่ทีมในเครืออย่าง กระทิงแดงไลป์ซิกเนี่ย ซื้อไปราคาโคตรถูกเลย ยี่สิบสี่ล้านยูโรประมาณสักยี่สิบล้านปอนด์ยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์ นะฮะตอนนั้นซื้อไปก็อายุสักประมาณยี่สิบเท่านั้น ถึงตอนนี้เซสโก้นะครับค้าแข่งกับ ไลป์ซิกในบุนเดสลีกาเนี่ย สองฤดูกาล นะครับยิงประตูรวมทุกรายการไปทั้งสิ้น สามสิบเก้าประตูก็ถือว่าไม่เลว ผมไปเปิดดูประวัตินะครับไม่ค่อยจะบาดเจ็บลงเล่นสม่ำเสมอนะครับส่วนฟอร์มการเล่นฟอร์มการถล่มตะข่ายเนี่ยก็ค่อนข้าง คงเส้นคงวา คือสามฤดูกาลติดต่อกันนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาลสุดท้ายกับซาลซ์บวกมาอยู่กับไลป์ซิกอีกสองฤดูกาลเนี่ย ไม่มีฤดูกาลไหนเลยที่ยิงได้ต่ำกว่าสิบเจ็ดประตูมาสามฤดูกาลติดต่อกันโอเค ตัวเลขสิบเจ็ดประตูต่อฤดูกาลมันอาจจะไม่ได้สูงอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะฮะไม่ใช่ดาวยิงที่แบบโอ้โหตีนฉมังนะฮะร้อนแรงดุจไฟบรรลัยกันยิงถล่มทลายอะไรแบบนั้นแต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเฮ้ย หนึ่งเจ็บน้อยสอง ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าถามว่าเอาไหม ก็ต้องตอบตรงๆว่า เอานะ นะถึงเอาสิ แม้ว่าจะอยู่จากบุนเดสลีกานะฮะยิงระดับไม่ถึงยี่สิบประตูอะนะครับมาอยู่พรีเมียร์ลีก จำนวนประตูที่ทำได้ในบุนเดสลีกาเนี่ย มันก็จะน้อยลงไปอีกคือมาอยู่กับแมนยูเนี่ยนะครับถ้ายิงได้สักสิบประตูสิบเอ็ดประตูสิบสองประตูเนี่ย ผมถือว่าผ่านถือว่าโอเค แต่ขั้นแรกนะครับ ช่วยไปเอาช่วยไปเอาพี่เขามาก่อน อายุยี่สิบสองนะครับเท่ากับพี่กรวยเลยแล้วก็เราเห็นฟอร์มการเล่นกันอยู่นะฮะอย่างตอนไปเอาฮอยลุนมาเนี่ย เอาตรงๆผมไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของ ของเขาเลยแต่อย่างเบนจามินเซสโก้เนี่ยเห็นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเห็นในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่ที่ ที่ครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะก็ยังพอเห็นฟอร์มการเล่นอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าล็อกเป้าแล้ว เอามาให้ได้ครับ แล้วเราลองนึกดูนะฮะถ้า สามประสานในหน่วยล่าสังหารของปีศาจแดงมีมาติอุสคุนย่ามีไบรอันเนมเบอร์โมและมีเบนจามินเซสโก้ <laughs>